ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังเคยเป็น first time manager มาไหมฮะ ก็คือ เป็นช่วงเวลาที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นผู้จัดการเลย จากที่เคยเป็นพนักงานมาอย่างเดียวทำงานกับคนอื่นมีนาย แต่ได้รับโอกาสให้ได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นผู้จัดการ การเป็นผู้จัดการเนี่ยมัน จะว่ายากมันก็ยากจริงนะครับแต่บางคนก็บอกว่าโอ้เป็นผู้จัดการง่ายจะตายไป ซึ่งผมว่ามันคงมี เรียกว่า skill ทักษะเฉพาะตัวของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปในการที่จะรับมือกับทั้งงานทั้งคนนะครับ วันนี้ก็เลยเอาไอเดียนะฮะซึ่งหยิบยกมาจากเว็บไซต์นะฮะ inc.com นะฮะ inc.com เนี่ยเขาได้เขียนบทความหนึ่งซึ่งผมอ่านแล้วรู้สึกว่ามันก็เข้าท่าดี ก็เลยเอามาเป็นแนวทางในการที่จะ พูดคุยกันในวันนี้นะครับสำหรับท่านที่เป็นผู้จัดการครั้งแรกในชีวิตหรือผู้จัดการมือใหม่ ว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีทักษะความรู้อะไรบ้างในการที่จะรับมือกับบทบาทใหม่ของตัวเราเอง ตัวแรกสุดเลยที่ผู้จัดการมือใหม่จำเป็นที่จะต้อง เคลียร์นะฮะแล้วก็ทำให้มันชัดเจนนั่นก็คือเป้าหมายและความคาดหวังของงาน ที่จะต้องเคลียร์กับหัวหน้าของเราให้ชัดจุดแรกเนี่ยที่จะทำให้ผู้จัดการมือใหม่ อาจจะลำบากนิดนึงก็คือบทบาทมันเปลี่ยน จากเดิมเคยเป็นพนักงานที่เราทำงานมีเป้าหมายก็คือทำงานของเราให้สำเร็จ แต่พอเราเป็นผู้จัดการปั๊บเนี่ยเป้าหมายตรงนั้นมันเปลี่ยนทันที มันไม่ใช่แค่งานของเราเท่านั้นยังมีงานของลูกทีมเราอีกตั้งหลายคนถูกไหมครับ ดังนั้นตัวแรกสุดเลยที่จะทำให้ท่านเป็นผู้จัดการมือใหม่แล้วผ่านพ้นจุดที่เรียกว่าอาจจะมีความยากลำบากไปได้เนี่ยนะครับ ก็คือเคลียร์เรื่องของเป้าหมายในการทำงานให้ชัดกับนาย ว่านายคาดหวังอะไรบ้างในฐานะบทบาทผู้จัดการที่ท่านได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาใหม่ ทั้งในแง่มุมของงาน ทั้งในแง่มุมของการบริหารคนนะเคลียร์ให้ชัดนะครับว่าสุดท้ายแล้วท่านจะได้เอาความคาดหวังหรือเป้าหมายตรงนี้มาออกแบบแล้วก็วางแผนการทำงานของท่านในฐานะผู้จัดการได้เพราะเราไม่ใช่แค่พนักงานแล้วเราเป็นผู้จัดการซึ่งต้องทำงานผ่านคนอื่น นี่คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2ก็คือต้องเพิ่มทักษะในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจให้กับทีมงานให้ได้ จุดนี้ก็สำคัญอีก อดีตเรามีแต่ถูกเขาสร้างแรงจูงใจให้เราก็คือก่อนที่จะเป็นผู้จัดการเราเป็นพนักงาน ดังนั้นการเป็นพนักงานก็คือเรามีแต่นายที่จะต้องมากระตุ้น มาทำให้เรารู้สึกมีพลังในการทำงาน แต่ตอนนี้มันเริ่มที่จะกลับกันละเราจะเป็นที่จะต้องกระตุ้นสร้างแรงจูงใจให้กับทีมงานของเราให้ได้ เราไม่ได้ทำงานคนเดียวอีกต่อไปละอยากจะมาคาดหวังให้นายมาช่วยเราก็ยากอีกคราวนี้มันต้องกลับบทบาทกันนะครับเราจะต้องไปช่วยลูกน้องถ้าลูกน้องบางคนมีความท้อแท้หดหู่ในฐานะที่ท่านเป็นผู้จัดการท่านจะต้องลงไปช่วยลงไปให้คำปรึกษาหรือแม้กระทั่งเรียกว่าหาทางออกให้กับพนักงานบางคนที่เขาคิดไม่ออกจริงๆว่าเขาจะมีทางออกในการทำงานหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตของเขาอย่างไรเพราะสิ่งเหล่านี้มันมีผลกระทบกับการทำงานทั้งสิ้นนะครับนี่คือเรื่องของทักษะตัวที่2ก็คือทักษะในการสร้างแรงจูงใจให้กับทีมงานซึ่งจริงๆในพอดแคสต์ตอนเก่าๆผมก็เคยมีสรุปนะครับว่าผู้จัดการกับการสร้างแรงจูงใจที่ดีเนี่ยจะต้องมีเทคนิคอย่างไรบ้างก็ลองย้อนกลับไปฟังดูก็ได้ก็ทบทวนสั้นๆนะครับก็คือสร้างบรรยากาศนั่นแหละฮะ เราเป็นผู้จัดการเราต้องสร้างบรรยากาศให้เกิดพลังเกิดแรงจูงใจกับทีมงานให้ได้เช้ามาเดินเข้าฝ่ายก็พูดคุยทักทายนะฮะมีการถามทุกสุขบ้างว่าเป็นอย่างไรคือต้องมี small talk อะฮะพูดถึงเรื่องส่วนตัวบ้างยิ้มแย้มแจ่มใสคือไม่ใช่เข้ามาที่ฝ่ายปั๊บแล้วก็ไล่จี้เรื่องงานอย่างเดียวพนักงานป่วยก็ไม่เคยสนใจไม่เคยที่จะถามไถ่ทุกสุขใดๆแบบนั้นมันเป็นการทำลายแรงจูงใจชัดๆนะครับตัวที่2นะฮะผ่านไปทักษะตัวที่3ที่จำเป็นที่ต้องมีอย่างมากในผู้จัดการมือใหม่ก็คือเรื่องของการสร้างทีมงาน การสร้างทีมงานในที่นี้มันจะต่อเนื่องมาจากการสร้างแรงจูงใจนะครับก็คือว่าเราจะทำยังไงให้ทั้งทีมของเราเนี่ยอาจจะมีตั้งแต่2คน3คนหรือ4คนที่เป็นทีมเนี่ยทำงานด้วยกันได้อย่างราบรื่นทำยังไงให้เวลาเกิดความขัดแย้งภายในทีมท่านในฐานะผู้จัดการจะต้องเข้าไปแก้ไขอย่างไรตรงจุดนั้นเพื่อไม่ให้พนักงานรู้สึกว่าท่านกำลังเลือกข้างหรือเข้าข้างใครคนใดคนหนึ่ง นี่คือจุดที่ยากผู้จัดการมือใหม่บางทีก็เรียกว่ายอมรับนะฮะบางครั้งก็ตายตรงนี้แหละฮะว่าสุดท้ายไปไม่รอดยอมถอยกลับไปเป็น specialist ดีกว่าไม่อยากเป็นแล้วผู้จัดการเพราะอะไรเพราะว่ามันพอเราเกิดความขัดแย้งในทีมเนี่ยเราไม่เคยที่จะ handle กับสิ่งเหล่านี้มาก่อนมันก็เลยทำให้สุดท้ายเราไม่รู้จะหาทางออกยังไงนะครับดังนั้นนี่คือทักษะอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเป็นไปได้ท่านก็ต้องลองหาวิชาต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมหรือไม่ก็ลองดูเทคนิคเหล่านี้จากนายเก่าของท่านก็ได้ครับว่าเวลาที่ทีมงานของท่านเดิมเกิดมีปัญหาขึ้นมาในแง่ของความขัดแย้งนายเก่าของท่านมีวิธีการ handle หรือจัดการกับปัญหาเหล่านี้อย่างไรนี่คือตัวที่3นะครับการสร้างทีมงานตัวที่4ก็คือเราต้องมีทักษะในการให้ feedback หรือ communication นี่แหละครับสำคัญมากหลายคนบอกว่าโอ้ก่อนที่จะกระโดดไปหา feedback เนี่ยพูดคุยให้เข้าใจก่อนดีไหมซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับ คนเป็นผู้จัดการจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสะท้อนผลลัพธ์บางอย่างหรือสะท้อนผลงานที่พนักงานทำให้เขาเห็นคือทำหน้าที่เหมือนเป็นกระจกส่องพนักงานนั่นแหละครับเวลาพนักงานทำอะไรดี นะฮะเราก็ต้อง feedback ในเชิงบวกอาจจะเป็นคำชมเชยซึ่งมันก็สามารถสร้างแรงจูงใจได้แต่ถ้าพนักงานทำผิดล่ะหรือว่าเกิดข้อผิดพลาดในการทำงานโดยที่พนักงานไม่รู้ตัวคิดว่าอันนั้นคือถูกต้องแล้วสิ่งที่เราในฐานะผู้จัดการจำเป็นที่จะต้องทำก็คือจะต้องเรียกพนักงานมาแล้วก็สามารถจะบอกเขาได้โดยไม่ทำให้เขารู้สึกว่ากำลังถูกเราข่มขู่ตำหนิติเตียนหรือว่าเป็นลักษณะในเชิงลบนะครับนี่คือศิลปะที่ผู้จัดการมือใหม่จำเป็นที่จะต้องสร้างให้เกิดขึ้นให้ได้ก็คือเรื่องของ communication อย่างดีนะครับนอกจากการพูดให้คนอื่นเข้าใจแล้วผู้จัดการที่ดีก็ต้องรู้จักที่จะฟังอย่างเข้าใจด้วยเช่นกันซึ่งทักษะตรงนี้ก็เรียกรวมอยู่ใน communication technique นี่แหละครับเพราะว่าพูดถึงเรื่องของการสื่อสารมันไม่ใช่เราส่งอย่างเดียวเราก็ต้องมีการรับสารจากผู้อื่นด้วยเช่นกันดังนั้นจะรับสารยังไงให้เราเข้าใจจะรับสารยังไงโดยที่เราไม่ตีความไปเองหรือคิดไปเองนี่ก็เป็นอีกทักษะหนึ่งนะครับที่ผู้จัดการจำเป็นจะต้องฝึกฝนให้ได้นี่คือตัวที่4 communication and feedback นะครับตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของการบริหารเวลาล่ะพอเป็นผู้จัดการปั๊บงานตัวเองก็ต้องทำงานของลูกน้องแต่ละคนก็ต้องช่วยไหนจะงานพัฒนาลูกน้องไหนจะงานที่จะต้อง feedback ลูกน้องปลายปีเดี๋ยวก็ต้องมาประเมินผลงานลูกน้องอีกจากนั้นก็ต้องมาวางแผนกันใหม่ลูกน้องมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งจะทำยังไงให้เขาหายแล้วก็ดีต่อกันบางครั้งลูกน้องทั้งทีมเกิดอาการหดหู่จากสาเหตุบางอย่างเราในฐานะนายจะทำยังไงดีคือทุกอย่างมันต้องอาศัยเวลาในการที่จะเข้าไปจัดการบริหารจัดการกับมันทั้งสิ้น ดังนั้นคนที่เป็นผู้จัดการทักษะอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นอย่างมากนะครับผมถือว่าเป็นทักษะอันหนึ่งที่สำคัญมากก็คือต้องรู้จักที่จะบริหารเวลาของตัวเองเวลาไหนทำงานของใครเวลาไหนที่จะให้ใครเข้าพบเวลาไหนที่จะต้องประชุมเราจะต้องจัดการบริหารตรงนี้ครับให้เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากที่สุดไม่งั้นแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความเครียดผมเห็นผู้จัดการหลายคนนะครับพอได้รับการเลื่อนตำแหน่งดีใจได้แค่ปั๊บเดียวอะฮะก็คือได้ตำแหน่งใหม่ปั๊บดีใจมากได้เป็นผู้จัดการแล้วไม่ถึงสัปดาห์หน้าตาหม่นหมองไปเลยฮะเครียดมากไอ้นั่นก็จะเอาไอ้นี่นายก็จะเอาไอ้นี่ลูกน้องก็บีบมาไอ้นี่เพื่อนก็สั่งมาคือวนรอบทิศเลยครับทำให้เขาไม่สามารถที่จะบริหารจัดการแต่ละคนได้ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากการที่เขาไม่สามารถบริหารเวลาในการทำงานของตัวเองได้นั่นเอง นี่ก็คือ 5 ทักษะหลักๆนะครับสำหรับ first time manager ที่จำเป็นที่ต้องฝ่าด่านสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้ถ้าท่านฝ่าด่านแรกตรงนี้ไปได้แล้วหลังจากนั้นท่านจะกลายเป็นผู้จัดการที่มีความชำนาญมากขึ้นแล้วจากนั้นค่อยต่อยอดทักษะอื่นๆเข้าไปนะครับโดยเฉพาะทักษะทางด้าน การเป็นผู้นำ นี่คือพื้นฐานสำคัญนะฮะสำหรับผู้จัดการมือใหม่งั้นพอดแคสต์วันนี้ก็ฝากประเด็นไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับ